อ๋อดูดิมากินข้าวเหรอ รู้ไหมวันนี้วันอะไรอ่ะ ฮะ หรือว่าวันนี้วันอะไร
วันเกิดของยาย
เอาวันนี้วันเกิดคุณยาย Happy Birthday ยาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ร้านค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน River Barn ครับ
เริ่มบาน
เดี๋ยวจะสั่งข้าวกันก่อนนะครับ ดูเมนูกันก่อนสิ หนูดี สวัสดีพามีดูเมนูสิครับ อยากกินอะไรครับ เนื้อย่างจิ้มแจ่วเหรอลูก
มีอะไรผัดพริกไทยดำมะ
ฮะ ไหนดูสิ มีเมนูอะไรที่หนูดีอยากกินมั่ง
หอยแมงภู่อบค่ะ
อ้าว ไหนมีอะไรให้หนูดีกินอีก หืม ฮึบ
เดี๋ยวน่ะฉันเบื่อแล้วไม่รู้จะกินอะไร
มีอะไรบ้าง
เมื่อวานเพิ่งไปกินร้านพี่จ้อมาไก่แพทเอาหลอกให้มัน้ไปทิ้งขยะให้หมดบ้านเนี่ยหีมดบ้าน
โอ อาหารญี่ปุ่นก็มีนะหนูด
ไหนอ่ะ
เลย เต็มหลังรถไอ้แพทเลยอ่ะ
มีอะไรอีก
อันนี้
แล้วไปทิ้งที่ไหนคะไอ้แพท
ฮะ
เอานี้อ่ะ
หน้าร้าน
เป็นกุ้งชุบแป้งทอดได้ไหมครับ เอากุ้งชุบแป้งทอดนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน
เราอยู่ที่ท่าน้ำนะคะ ตอนนี้เป็นท่าน้ำของร้าน River Barn นะคะ ก็จะมีวิวสวยๆแบบนี้ เห็นน้ำโล่งๆ แล้วก็ทางซ้ายก็จะเป็นทางรถไฟ
รางรถไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูปลานะคะ
ไหน มีที่ดูปลาด้วยเหรอ ไม่เห็นมีปลาเลย มีปลาไหม
นั่นนะคะ
มีแต่ขยะ
มีปลาค่ะไปกิน
ปลาอะไรคะ
ปลาเสือค่ะ
อ่ะ
ปลาเสือค่ะ
ปลาเสือเหรอคะ อาหารมาแล้ว มีอะไรเมนูอะไรบ้างคะ
ก็ถามจะ
เดี๋ยวเกี๊ยวให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ มีไข่เจียว อันนี้คืออะไรอ่ะ ข้อไก่ทอด อันนี้ก็เป็นซี่โครงหมู โอ้ยปลาหมึกทอด ปลาหมึกผัดไข่เค็มเหรอ แล้วหนูดีกินอะไร เมนูอะไรที่หนูดีชอบที่สุด หืม
มาแล้วค่ะ
อันนี้ตากินอะไรอ่ะ ไหนดูจิวายผักต้มโอ้ตารักสุขภาพ
ก็เนี่ยปลาลวกนะ
<laughs> ไหน
ไอ้นิวก็สั่งมา
ปลาเก๋าลวก แหม กินใหญ่เลย
ถ่ายได้นิวต้อง
อือหือ
แต่ยังว่ากินเลยกินเลยกินเลย
อร่อยไหมคะ โอ้โห เคี้ยวปากตุยเลย ฮะ <laughs> คุณตากำลังจะกินซี่โครงนะฮะ นี่ฮะ ตัดก่อน ซี่โครงหมู อ้าว หนูดีจะเป็นคนชิมนะซี่โครง ไหน
เอาตะเกียบคีบง่ายกว่าป่ะ
<laughs>
เดี๋ยวอีกคีบให้เดี๋ยวอีกตักให้
อร่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ก็ไม่รู้ว่ากินตรงนี้ มองเป็นไก่เป็นวาง
อืม
แม่แมวข้าวอ๋อแบ่งไว้ให้หรออันนี้ของดี เดี๋ยวน้องดีกินข้าวเยอะๆนะ
อร่อยไหมเนี่ย
นี่มันจิ้มกับอะไร บีบมะนาวมันก็ไอ้นี่แล้วไงแต่มันมีซอสพริกเนี่ยเอาป่ะ
ข้อไก่ทอดอ่ะ มันคือข้อไก่ทอดปะ
อืม
ฮะ
ข้าวไก่ทอดเกลือ
เหรอ
แล้วเขาคลุกใส่พริกไทยไปด้วยไง
ไม่ได้ชุบแป้งนะ
ไม่
ชุบแป้งเหรอ
อ่ากินไข่เจียวหอยนางรมอู้หอยนางรมอืม
ก่อนแม่ทอดเป็นกิโลกิโลนิ้วนะ
จิ้มกับไข่อ่ะ อื้อหือ
เผื่อ
<laughs>
นี่อย่าปลากี่ชิ้น
อืม
ปลาไหนคะ กินก็ได้
ค่อยกินให้มันแค่ชิ้นเดียว
ยายจะลวกปลาเก๋าแล้ว
เบาไฟไปไหนวะเนี่ย
ไปดูดิ เดือด
อืม
อ๋อ
เฮ้ยมองหายไปไหน
อืม
เฮ้ย
เอาหายไปแล้วครับปลาเก๋า ปลาหายไปแล้ว
ช้อนมันต้องมีรูความจริง
อ้าว ไปแล้ว <laughs>
แล้วสีเดียวกับอีนี่แบบผักอะไรนะ
ตอนนี้เราก็จะมากินปลาเก๋ากันนะคะ กินเลย อร่อยค่ะ
ผมเขาต้ม
อร่อยเหรอคะ
เขาผักได้ด้วยผัก
อืม อืมชอบมากเลยเหรอไข่เจียวอ่ะอืม
ร้อนลูก
อืม
โอ้โหคำใหญ่อืม
เนี่ย
อืม
ร้านสมพงษ์ บางคูวัด
อะไรนะ
สดเสียงดังๆได้ไหม สดให้ได้ยินเสียงดิ
ร้อนนะลูก
แล้วก่อนเขาต้องไปกินไอ้ปูดองร้านอะไรนะป๊า
อ๋อปูดองอ๋อ
เขาก็เลยไม่ต้องมีเบบี้แล้วไงก็ให้มาเรียนที่โรงเรียนเลย
ทำไม เปรี้ยวเหรอ
teacher เดนยังสอนหนูดีอยู่เลยเนี่ย
เปรี้ยวค่ะ
หอมยางหอมแบบ
<laughs>
แล้วตัวเองกับตัว สั่งอีกแล้ว